จาก ออมอันฟาร์ม บ้านไผ่ขอนแก่นของอัจฉริยะชาวง เป็นลูกของเจ้าต้นกับแม่นอเงินหมายเลขสิบน้ำฝนครับ น้ำฝนมาแล้วครับ
น้ำฝนเจ้าภาพ
พันสุทธิฟาร์มสมเด็จกาฬสินธุ์ครับเป็นลูกของเพชรอนันต์ของเสี่ยวิทยวัฒน์พันสิบ หมายเลขสิบเอ็ดครับคอล่าจากโชคทวีเก้าเก้าเก้าฟาร์ม เป็นลูกของทัพทิมใหญ่ ห้างนาไม่ใช่พ่อใหญ่ห้างนาบอกกับแม่ทับทิม นะครับของนางสาวบุญจันทร์บุญมีใด หมายเลขสิบสอง พังน้ำซับ จากพงศธรฟาร์มกุมภาวาปีอุดรธานี ครับเป็นลูกของเจ้าทองดีกับแม่จับร้อยว่างั้นของเสี่ยพงศธรสารีดอนพันธ์ และสุดท้ายครับลุง
คือใบเงินนะครับใบเงินจากบัวลายโคราช ของคุณศักดิ์สถานีควาย
ของ จากสถานีควายเป็นลูกหยกขาว
จาก ครับ
นี่นะครับนี่คือ ควายลูกผสมรุ่นฟันน้ำนม
ขออนุญาตครับ
เชิญครับ
ควายลูกผสมฟันน้ำนมเพศผู้ กรุณาเอาไว้ที่พักควายครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะคุณหมอทำต่อเลยครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ต๋องอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สามเรื่องครับที่ เอ พี เอ็ม อยากจะฝากไว้นะครับ ถ้าท่านใดเจออุปสรรคนะครับ หรือปัญหาในการ เลี้ยงควายแล้ว สารอาหารไม่เพียงพอ หรืออยากเสริมให้ควายสมบูรณ์นะครับ ก็ ฝากตัวอาหาร เอ พี เอ็ม นะครับ มีทั้งบูธข้างในแล้วก็บูธข้างนอกนะครับ ปรึกษาที่บูธได้นะครับ ส่วนควายขุนนะครับ ขุนยังไงให้โตเร็วนะครับ สามสี่ เดือนออกสู่ตลาดได้นะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับ ส่วนที่สามก็ถ้าอยากมีตลาดปลายทางรองรับควายขุนที่ชัดเจนนะครับ ก็ปรึกษา เอ พี เอ็ม ได้ ก็ขออนุญาตฝากไว้สามเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ
ที่ลักษณะเป็นพ่อพันธุ์ไม่ได้ที่มีโครงสร้างสูงยาวไม่ต้องอ้วนผอมเอาเข้าขุนกี่เดือนครับ เอาท่านมาตรงนี้ใหม่ นะ เพราะว่าท่านพูดผมฟังไม่ทันเป็นความผิดของผมแต่ผมไม่ยอม
ครับ อ่าได้ครับ
ควายผู้อายุสองปีครึ่ง ขุนกี่เดือนครับเอามา
ประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับ
ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเฉลี่ยแล้วประมาณร้อยวัน
ใช่ครับ ประมาณร้อยวัน
ให้อาหารยังไงวันละกี่กิโล
ให้อาหารขุนเนี่ยเราจะคำนวณก็เรียกว่า ร้อยละสอง
ร้อยละสอง
สองเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวสมมติสาม
ก็คือถ้าควายน้ำหนัก
สามร้อยกิโล
สามร้อยกิโลก็หกกิโลต่อวัน
หกกิโลต่อวันใช่ครับ
แล้วก็ให้กินหญ้ากินฟางเต็มที่
ปกติครับได้เลยฮะ
ครับแล้วขายขายยังไง
ขายณปัจจุบันก็บริษัทก็จะเชื่อมโยง ควายขุนเข้าไปที่เขียงนะครับที่เป็นพันธมิตรของบริษัท
ที่เขียงเลย ตอนนี้ซื้อกิโลเท่าไหร่ครับคุณหมอ
กิโลละเก้าสิบบาทครับ
เก้าสิบบาทนี้ขั้นต้น
ขั้นต้นครับ
ถ้าเกิดตลาดเปิดหมายถึงควายเนื้อเปิดไปจีนไปเวียดนามกิโลเท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะไปที่ร้อยกว่าบาทได้ครับ
ร้อยกว่าบาทได้
ครับก็เบอร์โทรนะครับถ้า เอาเป็นเบอร์ผมก่อนแล้วกันนะครับศูนย์ แปด หก สามสี่หนึ่ง
ครับ
เจ็ด สอง หก สาม ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม นะครับปรึกษาได้ทุกเรื่องในเรื่องการเลี้ยงควายนะครับ
ครับ ครับ ยินดีครับแล้วตอนนี้ต้องบอกว่า เอ พี เอ็ม นั้นมีทีมงานไปหาควายมาขุนได้ด้วยทีมงานแนะนำการขุนทุกชนิดถ้าอยากขุนควายนึกถึง เอ พี เอ็ม ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับฝากเอ พี เอ็ม ไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
พวงเงินมาจากเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ หมายเลขสาม
หมายเลขสามเดือนเพ็ญ
น้องเดือนเพ็ญ
ค่ะขอนแก่นค่ะ
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่เชอรี่ค่ะ อุดรธานี
หมายเลขสิบเอ็ด
หมายเลขสิบเอ็ดพอลล่าค่ะ จากปทุมธานีค่ะ
หมายเลขแปดสิบรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองหรือรางวัลที่สามได้แก่ควายหมายเลข หมายเลขห้าครับ
ลอล่าค่ะ บุรีรัมย์ค่ะ
เหลือสองหมายเลขที่จะคว้าชัยไปครอง คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามเอามาข้างหน้าครับ หนึ่งกับสามจะชิงกันว่าแชมป์จะอยู่ที่จังหวัดไหนหนึ่งนี่มาจากเชียงใหม่
ค่ะ
สามมาจากไหน
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น เอามาข้างหน้าสุดเลยครับ ขอนแก่นชนบท ของมิตรหนุ่มลงศรีกับของพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงปอม
พ่อเลี้ยงปอมจากเชียงใหม่
ค่ะ
จังหวัดที่ได้แชมป์ในรุ่นฟันน้ำนมควายลูกผสมหรือควายไฮบริดเพศเมีย ได้แก่จังหวัด แชมป์ได้แก่จังหวัดขอนแก่นครับ และรองแชมป์
ก็คือจังหวัดเชียง
เชียงใหม่
ค่ะ
น้องพวงเงิน
ครับพี่น้อง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่ให้ ควายลูกผสมเข้าประกวด นะครับทีนี้วัตถุประสงค์พวกเราคงคงทราบแล้วนะครับการที่ทำลูกผสมเนี่ยนะอันนี้เป็นการผสมระหว่างเขาเรียกว่าควายแม่น้ำ water buffalo กับควายปลักบ้านเราที่นอนปลักนอนตมนะที่เรียกว่า swamp buffalo ลักษณะดีลักษณะเด่นของแต่ละสายพันธุ์มันก็มีอยู่ นะครับถ้า ควายแม่น้ำหรือว่าแบบ buffalo เอ้ย water buffalo เนี่ย นะเขาเลี้ยงวัตถุประสงค์ที่ทางอินเดียปากีสถานเนี่ยเขาไว้รีดนมนะครับไว้รีดนมโครงร่างใหญ่ นะโครงร่างใหญ่ ส่วนควายกลัดบ้านเราเนี่ยนะควายบอกบ้านเราเนี่ย ให้เนื้อนะเป็นควายเนื้อนะครับเป็นควายเนื้อจะให้เนื้อลองเทียบกันระดับหนึ่งระดับสองเนี่ยนะครับนะระดับที่สองเนี่ยนะครับหมายเลขหมายเลขอะไรเอ่ย
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งนะหมายเลขหนึ่งเนี่ยดูลักษณะของเนื้อเนี่ยการสะสมเนื้อโครงร่างที่เนื้อเนี่ยนะหมายเลขหนึ่งเขาก็ดีเลยนะครับมีการสะสมนะเนื้อที่ดี นะทีนี้มาดูหมายเลข สามเนาะ
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามเนี่ยอันนี้โครงร่างได้นะโครงร่างได้ความสูงในอนาคตนะครับนี่ก็เป็นตัวเล็กนะเป็นลูกลูก ลูกรุ่นรุ่นเล็กนะลูกรุ่นเล็กนะครับ นะทีนี้ก็ดูดูว่าวัตถุประสงค์ของเราผสมเนี่ยผสมเพื่อจะหาให้มันโครงร่างใหญ่แล้วก็ในอนาคตเมื่อมันโตเต็มที่เนี่ยมันจะมีการสะสมเนื้อนะได้ดีกว่านะฉะนั้นวัวไอ้ควายที่โครงร่างใหญ่เนี่ยมันจะเนื้อในอนาคต นะมันจะดีกว่าควายที่ลักษณะที่เป็น ความต่ำน้อยกว่านะครับความต่ำน้อยกว่านะวันนี้นะครับก็ได้หมายเลขสามเนี่ยได้อันดับที่หนึ่งครับ นะแล้วก็หมายเลขหนึ่งได้อันดับที่สองครับขอบคุณครับ
ครับ
คราวที่แล้ว สี่ร้อยยี่สิบหก ตัว มาในวันนี้ ห้าร้อย ครับครับ ห้าร้อย
ห้าร้อยกว่าตัวเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหต้องดีใจแทนจังหวัดพี่น้องจริงๆจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องขอบคุณพี่น้องจริงนะให้เกียรติมาก
ครับ ครับ